ที่มาก็มาจากที่คณะนักวิจัยเราร่วมมือกันในลักษณะของสหวิทยาการนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการเกษตรและวิศวกรรมศาสตร์นะคะ จัดตั้งเป็นห้องปฏิบัติการวิจัยขึ้นมาก่อน จากนั้นระยะต่อมาเราก็ยกระดับขึ้นมาเป็นกลุ่มวิจัย แล้วก็ใหญ่ขึ้นเป็นศูนย์วิจัยนะคะจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็คือศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางซึ่งศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางเราเนี่ยยังมีความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกทั้งในและต่างประเทศนะคะรวมทั้งเรามีภาคอุตสาหกรรมนำร่องที่ร่วมมือกันอย่างที่ค่อนข้างจะยั่งยืนนะคะจึงเป็นที่มาของศูนย์เชี่ยวชาญนี้ทางศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางของเราก็มีวิสัยทัศน์นะคะที่จะเป็นศูนย์เชี่ยวชาญชั้นนำในภูมิภาคอาเซียนทางด้านเทคโนโลยีจุลินทรีย์เพื่ออุตสาหกรรมเกษตรเพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านวิชาการแล้วก็นวัตกรรมการสร้างผลิตภัณฑ์นะที่เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็มีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมทางศูนย์เชี่ยวชาญเรามีพันธกิจนะคะเป็นการพัฒนาผลงานวิจัยทางด้านเทคโนโลยีจุลินทรีย์ในอุตสาหกรรมเกษตรเพื่อตอบสนองความต้องการของนักวิชาการผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นพื้นฐานที่เรายังคงต้องให้ความสำคัญสูงก็คือการพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่นักศึกษาและก็ผู้ปฏิบัติการในภาคสนามที่เกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์ทั้งนี้เพื่อศักยภาพของการทำงานทางด้านนี้นั่นเองนะคะเราจะมีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็มีผู้ประกอบการนำร่องที่อยู่กับเราเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการนั่นเองนะคะในกรณีของศูนย์เชี่ยวชาญของเราเนี่ยจะมี Product Champion อยู่สองประเด็นประเด็นแรกก็คือเชื้อพันธุ์จุลินทรีย์เพื่อจะมานำมาใช้กับเทคโนโลยีการผลิตผลิตภัณฑ์นะคะกับกระบวนการผลิตซึ่งกระบวนการผลิตก็จะสอดคล้องกับพฤติกรรมของจุลินทรีย์ที่เราใช้ ซึ่งณขณะนี้สิ่งที่เราร่วมกับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็มีความก้าวหน้าสูงก็เป็นอุตสาหกรรมการหมักอย่างอุตสาหกรรมการหมักน้ำปลานะคะใช้เวลานาน สิบสองถึงสิบแปด เดือนโดยธรรมชาติแต่เมื่อใช้เทคโนโลยีจุลินทรีย์เข้าไปช่วยจุลินทรีย์เองมีเอนไซม์ความสำเร็จของเราตอนนี้อยู่ประมาณ แปด เดือนขึ้นไปนะคะซึ่งทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งการย่อยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่พึงพอใจนะคะ ในกรณีของการศึกษาวิจัย ถ้าเชิงลึกจริงเนี่ยเราจะร่วมมือกับต่างประเทศ ซึ่งเราศึกษาถึงระดับสารพันธุกรรมภายในเซลล์ ด้วยอาศัยเทคโนโลยีที่เร็วและก้าวหน้านะคะ อย่างเช่นสถาบันในสหรัฐอเมริกาหรือในยุโรปหรือในญี่ปุ่น อย่างในประเทศไทยที่เราร่วมมือมากก็จะเป็นกลุ่มของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ที่จะมาดูว่าผลิตภัณฑ์วัตถุดิบแต่ละอย่างมีฤทธิ์ทางด้านมะเร็งหรือเสริมภูมิคุ้มกันระดับไหนหรือเปล่านะคะ แล้วก็สถาบันวิจัยลำแสงซินโครตรอน เป็นหน่วยงานที่เรามีความร่วมมือมาอย่างยาวนานนะคะ เพราะว่าการวิจัยมีเครื่องมือชั้นสูงที่สถาบันนี้นะคะ ในแง่ของชุมชน คือศูนย์วิจัยเราเนี่ยใช้วัตถุดิบที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรของประเทศไทย ผลผลิตหลักก็คือมันสำปะหลัง ต่อมาก็คือพวกปลา ปลาน้ำจืด ปลาทะเล ทีนี้นอกจากมัน มันก็ยังมีผลผลิตที่เป็นพืชผัก หรือไม้ยืนต้นอื่นๆที่ให้ผล ตอนนี้เราลงไปดูในชุมชนก็จะมีไม้พื้นเมืองที่เราทำค่อนข้างเยอะ คือคือในกลุ่มมะสังนะคะเราพบว่าผลเนี่ยองค์ประกอบของผลเนี่ยมีหลายสารที่น่าสนใจโดยเฉพาะสารหอมระเหย เราวิจัยไปไกลพอสมควร อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะคะเราก็ร่วมมือกับผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงในการสกัดสารหอมระเหยด้วย ในแง่ของสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เราทำอยู่พอสมควรก็เกี่ยวข้องกับการผลิตปุ๋ย หรือการเพิ่มมูลค่าของวัสดุที่เราไม่ใช้แล้วให้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นกากมันสำปะหลัง กากมันเนี่ยพอออกมาเสร็จแล้ว ถ้าไม่ทำใดๆ ส่วนใหญ่ก็จะทิ้งหรือรอที่จะขนไปเป็นอาหารสัตว์ กลิ่นมันจะตามมาทันที เพราะมีการเน่าเสียได้ง่าย สิ่งที่เราช่วยได้ดีก็คือรีบเปลี่ยนโครงสร้างเหล่านั้นให้เป็นสารที่มีโปรตีนสูง หรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาจุลินทรีย์ไปเปลี่ยนการย่อยสลายให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีมูลค่าสูง สำหรับการพัฒนาในอนาคตของศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางเรานะคะ เรายังคงต้องเดินหน้าตามพันธกิจพัฒนาทางด้านวิชาการนะคะเทคโนโลยีจุลินทรีย์ในเชิงลึก รวมทั้งฝึกนักวิจัยรุ่นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ให้เห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะศูนย์เชี่ยวชาญเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีจุลินทรีย์ ให้ความใส่ใจลองเปิดใจกับเขานะคะ ประโยชน์มีมากมายนะคะ กับจุลินทรีย์ทั้งหลายแหละ หรือแม้แต่การนำองค์ความรู้เนี่ยไปใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์นะคะ อีกประเด็นหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะผู้ประกอบการไทย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะ เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ใช่ยุ่งยาก แต่เราต้องให้ความสำคัญ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจะมากมายนะคะ ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางเรายังเปิดโอกาสให้หลายๆท่านที่สนใจเนี่ยเข้ามาเก็บเกี่ยวความรู้หรือประโยชน์หรืออื่นๆที่ท่านประสงค์ได้นะคะ